สวัสดีครับทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำวิธีทำนะครับ อุปกรณ์ ล่อแมลงวันทองนะครับสำหรับท่านที่ปลูกชมพู่ ปลูกฝรั่งนะครับ อะไรต่างๆ พวกพริกนะครับ แมลงวันทองมันจะ มะม่วงก็ได้นะครับ ทุเรียนอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ทำกันนะครับ เราก็ เอาขวดเปล่ามานะครับ มาเจาะรูอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านจะต้องมี อันนี้นะครับ เจาะรูเล็กๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อให้กลิ่น อ่า มันและให้แมลงวันมันทองมันเข้าไปได้นะครับ เนี่ยนะครับ เราเจาะรูเล็กๆอย่างนี้เยอะนิดนึงนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ที่ แพงๆหน่อยนะครับ เอ่อก็จะเป็นยาล่อนะครับ อันนี้นะครับ ที่ ซื้อมานี่คือยาล่อแมลงวันทองนะครับ วิธีใช้มันก็ง่ายนะครับ เราก็ เจาะรูอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ทำ สำลีเชือกห้อยลงอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเทไปแล้วรอบนึงนะครับ ยามันน้ำยามันเยอะครับ ก็เลย เพิ่มสำลีเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ประโยชน์นะครับ มันก็จะช่วยล่อแมลงวันทองนะครับ เข้ามา วิธีทำก็ง่ายนิดเดียวครับ เราก็ตัดอันนี้นะครับ แล้วก็หยดใส่สำลีนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ท่านรอดูได้เลยนะครับ เดี๋ยว เนี่ยนะครับ หยดอย่างนี้นะครับ หยดใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไปแขวนไว้ตามต้นทุเรียนนะครับ ต้นฝรั่งต้นชมพู่นะครับ ต้นพริกหยวกพริกยำนะครับ คือแมลงวันทองเนี่ย ถ้ามันวางไข่ได้แล้วนะครับ ไอ้ขวดตรงนี้นะครับ ไอ้หลอดที่เนี่ย เราก็ใส่ลงไปในนี้เลยนะครับ มันจะช่วยให้กลิ่นมันอยู่ได้นาน แล้วก็ล่อแมลงมาได้ดีขึ้นนะครับ เนี่ยครับ เราก็เอาลงไปประมาณนี้เองครับ ครับ เนี่ยขวดนี้ทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวเองครับ ดูเต็มเลยครับ เห็นไหมครับ แมลงวันทองเข้าเต็มเลยครับ ครับ แมลงวันทองเข้าเต็มเลยครับ เนี่ยยังไม่ทันพอ ห้านาทีเลยครับ เนี่ย ครับ วัตถุอุปกรณ์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย เราก็ไปห้อยไว้ที่ต้นชมพู่ต้นมะม่วงนะครับ ถ้าแมลงวันทองมันวางไข่ได้แล้วนะครับ เอ่อต้นพริก เอ่อลูกพริก ลูกมะม่วงอะไรต่างๆ มันก็จะเป็นก็จะเน่านะครับ เพราะว่า แมลงวันทองมันเจาะนะครับ อุปกรณ์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ เอาไปลองทำนะครับ มันจะดูสิครับมาแล้วครับ มันจะช่วยลดการใช้ยาฆ่าแมลงลงได้มากเลยนะครับ ครับท่านใดสนใจก็ลองเอาไปทำนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ